ซีมินดริงแคลเซียมชนิดพิเศษจากสาหร่ายทะเลธรรมชาติ แหล่งรวมแร่ธาตุสำคัญที่มีประโยชน์ต่อชีวิต แหล่งกำเนิดของซีมิน ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบของทะเลในไอซ์แลนด์ทำให้สาหร่ายทะเลที่เติบโตในบริเวณนี้อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่หลากหลาย กระบวนการเก็บเกี่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อม และป้องกันไม่ให้สาหร่ายทะเลสูญพันธุ์ เราจึงวางแผนการเก็บเกี่ยวแบบยั่งยืน โดยการแบ่งพื้นที่การเก็บเกี่ยวในแต่ละปี และมีการทิ้งระยะให้สาหร่ายทะเลได้เจริญเติบโต ในระยะเวลาที่เหมาะสม โดยกระบวนการดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานท้องถิ่น และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลสุดยอดสารอาหารแห่งปี 2016 สาขา Healthy Aging จากงานไวต้าฟู้ดกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แร่ธาตุจากสาหร่ายทะเลที่อยู่ในซีมินดริงก์ยังมีงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับและตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ว่าดีต่อสุขภาพมากกว่า 30 งานวิจัย และได้รับการรับรองมาตรฐานระบบอินทรีย์จากยุโรปอีกด้วย ซีมินเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุจากธรรมชาติถึง 74 ชนิด ได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุรองอีก 72 ชนิด แคลเซียมจากซีมินเป็นแคลเซียมที่มีโครงสร้างแตกต่างจากแคลเซียมรูปแบบอื่นๆ เนื่องจากมีโครงสร้างแบบรังผึ้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์จำเพาะของแร่ธาตุจากสาหร่าย และมีการเรียงตัวที่หลากหลายทำให้สามารถละลายและดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมรูปแบบอื่นๆทั่วไป นอกจากแคลเซียมยังมีแมกนีเซียมและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและส่งผลดีต่อการดูแลกระดูก ข้อต่อ และระบบการย่อยอาหาร แคลเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกาย อย่าลืมดูแลตัวเองทุกวัน ด้วยความปรารถนาดีจาก กิฟฟารีนซีมินดริง แหล่งแร่ธาตุที่หลากหลายจากสาหร่ายทะเลธรรมชาติ